ลองดูที่จำได้ไหมเราไปที่ไหนกันเนี่ย งานกฐินหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ที่บ้านยายต้อยอ่ะจำได้ยังเนี่ย
อ๋อ
อ่า มีพี่ภูมิไปด้วยไหม วันวันนี้นี่ตาเล่นดนตรีการกุศลเห็นไหม อ่านี่นี่บามเงินเชิบเชิบเดี๋ยวเปิดเพลงดูมีเด็กไปคล้องพวงมาลัยด้วยเนี่ย นี่ นี่เด็กซื้อพวงมาลัยพอได้ซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้พวงมาลัยฮะ นี่ของพวงมาลัยใครเนี่ย ของให้ตานินเหรอ ทำไมไม่มีเสียงเนี่ย ตาน้อยตาน้อยกับตานินพ่อตานี่ดูแดนเซอร์ดีพี่ภูมิเห็นนี้ เห็นแดนเซอร์แบบมีใครบ้างเนี่ยแดนเซอร์ อ้าวนี่นี่นี่มาดูนี่ดูเยเยหนูนี่ นี่เยใจ โอ้ตะเก่งมีเยอะแยะเลย เยพิน นี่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 มีเรียกตามารับพวงมาลัยนี่ใครเอาพวงมาลัยมาคล้องตาเดี๋ยวคอยดูนะ นี่มีเด็กมาคล้องพวงมาลัย ใครเนี่ย จำได้ป่ะตัวเองไปไหม
อืมจำได้
จำได้แล้ว สนุกไหม ทำไมไม่สนุก แล้วก็พาน้องไปเล่นตรงไหนด้วยก็ไม่เห็นมีรูปแพรวาเลยอะ บรรยากาศ บรรยากาศงานกฐิน ที่ผ่านมา นี่พี่ภูมิกระโดดขึ้นลงบนเวที พี่ภูมินี่ซื้อพวงมาลัยอีกแล้วนี่ เยออนเยแม่มเยวา เออ โอ้แดนเซอร์เพียบเลย นักร้องก็ร้องแดนเซอร์ก็เต้น นักร้องก็เยอะแดนเซอร์ก็เยอะ ดนตรีการกุศลเอาเงินเข้ากองกฐิน โน่นนะ นี่หาน้องอยู่เนี่ยทำไมไม่เห็นมีน้องอ่ะ อะไรเนี่ย
มาอีกแล้วพี่น้อง เสียงบมวนแต่ว่าขยันมาก
นี่เอาพวงมาลัยของตัวเอง เห็นปะ ของพวงมาลัยใครอีกแล้วนี่ เอาเรียกอีกแล้วเรียกใคร ของใครเนี่ยตะรวย โอ้ยไม่ใช่ของตาชัย แหม ของบ่อยจังพวงมาลัยนี่มายืนนี่ขายซื้อพวงมาลัยมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่ภูมิมาอีกแล้วจะของใครนี่เห็นหัวอยู่นี่อันนั้นนั่นนั่นมองก็จะของใคร เอาแล้วเอาแล้วของพวงมาลัยอีกแล้วเอาของใครเนี่ย อ้าวของตาชัยก็ ดีเจต้อย
ในโลกมีความสุขคนเดียว
โอ้ยมีเต้นด้วยพี่ภูมิ มีเต้นด้วย นี่ดูแดนเซอร์นี่ นี่ภูมิเต้น โอ้โหมีความสุข ตรงไหนล่ะ
แก้ไขที่บอกดีมาดีหลด
ร้องเพลงเพอนะ
ทำใจ เอาบ้านบ่ได้ นอนใจอยู่ตรงนามือมันน้องที่ว่าฝากใจไปมาเขา
มอง มองไอ้นี่มันมีผู้ชมมั้งนี่
จากวันนี้อายที่ขอเฮ็ดใจให้เป็นทาง
มองผู้ชมมองผู้ชม
ในกระท่อม ทำใจ
มาอีกแล้ว
ขอบคุณเราใส่เกียร์โลก่อนครับ
สามรอบ
นี่ไปแทงหวยเลยนะไม่เคยท้องใครเลย
สามรอบ
เสียงเด็ก
สาม
น้ำตาไอ้ย้อยทอดหอยความหลัง
อุ้ยยา
เข้าพัง
ยาจะยาย
ทางแก้ไข เอาไม่แพ้ เกียร
ใจตั้มเลยลืมทำ ใครลืมใครแน่ ลืม รักกันหลายปีดูที่ทำกันได้ เอายังไม่เลิกอีกยังอีกยังตบมืออีก ยังอีก ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกสนานกันในค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้ก็ได้เวลา
ดูภาพนี้นี่ ภูมิ
สมควรแล้วนะครับ
ดูภาพนี้
ที่เราจะพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าก็
ภูมิ นี่เก็บช่วยเก็บไอ้นี่ด้วยนะ
ลุกมาร่วมกัน องค์กฐินนะครับ
โอ้ โหช่วยเก็บเงินด้วย
รอบพระแก้วมรกตนี้นะครับ
แล้วนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 
ที่นี้นะครับขอขอขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ด้านหน้านะครับตอนนี้งานเลิกแล้วครับงานเลิกเลิกแล้วครับขอกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
นี่ นี่ โอ้โห นี่ นี่โอ้โห นี่
อะไรเด็กเกาตูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใคร
มีใครจะขอต่อไหมครับ
ใคร
เอ้าใครมาขอต่อขอชั่วโมงละร้อย มีไหม เล่นต่อชั่วโมงละร้อย
ไม่ถ้าต่อมา
ติดกองพระป่า
ถ้าต่อมาผมก็ไม่อยู่ขึ้นไปทำไมล่ะผมก็
น้อย
มันก็ต้องอยู่
ลง
ต่อเขาไปเปิดเพลงให้เก็บเงินซะก่อนเลยนะเดี๋ยว
ข้างบนคน มีไหมใครจะขอต่อไหมครับอีกหนึ่งชั่วโมง
ไม่มี